Step 1 บทที่ 19 50 วิธีในการเพิ่มรายได้ในธุรกิจเครือข่าย 1. ใช้สินค้าด้วยตัวคุณเองอย่างสม่ำเสมอ 2. ตั้งปณิธานและปฏิบัติดีว่าจะทำธุรกิจอย่างจริงจังอย่างน้อย 1 ปี 3. ขายตัวคุณเองก่อน แล้วขายสินค้า แล้วถึงขายแผนการดำเนินธุรกิจ 4. ใช้เวลา 90% ในการทำธุรกิจของท่านกับผู้แทนจำหน่าย ลูกค้า และผู้มุ่งหวัง 5. แนะนำสินค้าและโอกาสทางธุรกิจแก่ผู้มุ่งหวังด้วยตัวของท่านเองอย่างน้อยวันละ 1 ราย 6. บอกทุกคนที่ท่านรู้จักว่าท่านทำธุรกิจอะไร โฆษณาตัวเอง 7. ระลึกเสมอว่าการเข้าใจคนนั้นสำคัญกว่าการเข้าใจสินค้า 8. ถ่ายสำเนาตนเองโดยทำให้ลูกทีมสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องพึ่งพาท่าน 9. ให้แรงจูงใจแก่ลูกทีมเป็นรายเดือน โดยการเสนอรายได้การท่องเที่ยวและประกาศความสำเร็จ รวมทั้งรางวัลอื่นๆ แก่ผู้ที่ทำสำเร็จตามเป้าหมาย 10. ชมเชยลูกทีมของท่านที่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสำเร็จ 11. คบหาสมาคมกับผู้ประสบความสำเร็จ ซักถามและเรียนรู้ว่าเขาทำได้อย่างไร 12. มีความเพียรพยายาม ผู้ที่ท่านแนะนำ 20 คนจะมีเพียงคนที่สนใจทำธุรกิจอย่างจริงจัง หรืออาจจะมีเพียง1คนที่สนใจในผลิตภัณฑ์ 13. เป็นผู้นำโดยการทำเป็นตัวอย่าง อย่าหยุดการแนะนำและการขายปลีก 14. ทำทุกอย่างให้ง่ายเข้าไว้ ทำในสิ่งที่ผู้อื่นสามารถเลียนแบบได้ง่ายๆ 15. ติดต่อสื่อสารอย่างใกล้ชิดและสม่ำเสมอ โดยใช้วารสาร ประชุม โทรศัพท์ ไปรษณียบัตร สื่อข่าวสารที่สำคัญให้รวดเร็วที่สุด 16. แนะนำผลิตภัณฑ์และโอกาสทางธุรกิจให้สั้นที่สุด โดยแสดงออกถึงความรู้สึกให้มากที่สุด 17. ฟัง 80% และพูด 20% 18. แก้ไขข้อท้วงติง ข้อต่อว่าในทันที 19. มุ่งเน้นว่าท่านสามารถทำอะไรให้สมาชิกและลูกค้า ไม่ใช่มุ่งเน้นผลกำไรของตัวเอง 20. ขอชื่อผู้มุ่งหวังจากลูกค้าที่ดีที่สุดของท่าน 21. บริการลูกค้าของท่านให้ดีกว่าที่เขาคาดหวัง คนทุกคนชอบของฟรี 22. แนะนำและพัฒนาสมาชิกอย่างน้อย 30 คน 23. บริการจัดส่งสินค้าภายใน 1 วัน 24. เชื่อในผลิตภัณฑ์ให้มากพอที่จะทำให้ท่านเชื่อว่าทุกคนที่ท่านแนะนำต้องซื้อสินค้าแน่นอน 25. บอกแก่ลูกค้าและลูกทีมของท่านว่าเขาเป็นลูกทีม ลูกค้าที่มีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจ 26. อย่ายอมรับคำว่าไม่ ติดต่อกลับอย่างน้อยปีละ 2 ครั้งด้วยข้อมูลใหม่ๆ 27. ติดต่อลูกค้าอย่างน้อยเดือนละครั้ง อย่าลืมลูกค้า และที่สำคัญอย่าให้ลูกค้าลืมท่าน 28 พูดถึงธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของท่านอย่างกระตือรือร้น 29 จัดอันดับความสำคัญของงานและทำในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดก่อน 30 เพิ่มพูนรายชื่อผู้มุ่งหวังทุกวัน ขณะที่ท่านเพิ่มพูนความน่าเชื่อถือของตัวท่านเอง 31 มองหาแม่ทีมที่เคยประสบความสำเร็จ เขาเหล่านั้นเปิดใจเสมอกับธุรกิจที่ดี 32 สนองความต้องการของผู้มุ่งหวังด้วยประโยชน์ของสินค้าหรือโอกาสทางธุรกิจ 33 จัดระบบเอกสารของท่านให้ดี สามารถค้นหาทุกอย่างได้ภายใน 30 วินาที 34 มีระบบการสื่อสารที่ดี เครื่องรับโทรศัพท์ โฟนลิงก์ และติดต่อกลับภายใน 24 ชั่วโมง 35 ตั้งเป้าหมายรายวัน รายอาทิตย์ รายเดือน และรายปี ดำเนินการทุกวิถีทางที่จะให้บรรลุเป้าหมาย 36 อย่ากระจายข่าวลือในทางลบให้แก่ลูกทีม ตรวจสอบข้อมูลด้วยตนเอง 37 ศึกษาหาความรู้จากเทปคาสเซ็ตที่มีจำหน่ายเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย 38 สมัครเป็นสมาชิกนิตยสารธุรกิจเครือข่าย อ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง 39 ขยายสมาชิกในวงกว้าง ตั้งเป้าให้สูงเข้าไว้ 40 พูดกับผู้อื่นในสิ่งที่เขาต้องการทราบ ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าเขาควรทราบ 41 ใช้จ่ายเงินในสิ่งที่จะทำให้ท่านได้รับเงินเพิ่มมากขึ้น 42 กำหนดเวลาทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลาที่ท่านมีพลังที่สุด 43 กระจายการทำงาน ทำเฉพาะสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำเองเท่านั้น 44 อ่านชีวประวัติของผู้ประสบความสำเร็จเพื่อพัฒนาตนเอง 45 แนะนำโอกาสทางธุรกิจ และเข้ารับการอบรมอย่างสม่ำเสมอ 46 ใส่รายรับของท่านบางส่วนไปในกิจกรรมที่จะทำให้ท่านขยายธุรกิจ 47 ระลึกว่าหากคนอื่นสามารถทำได้ ท่านก็ทำได้ ท้าทายความสามารถของตนเอง 48 ให้รางวัลกับตนเองเมื่อสามารถทำสำเร็จ ให้กำลังใจตัวเองเมื่อไม่สำเร็จ 49 ดำเนินธุรกิจด้วยความสุข สนุกสนาน จนคนอื่นต้องการเข้าร่วม 50 ทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้